สวัสดีค่ะพี่น้อง มากินข้าวแลงนำกันค่ะ แลงวันที่ 5 มีนา 2564 สุกี้แห้งค่ะ ลูกสาวเฮ็ดให้ น้องใบเตย เขาก็อยู่ ม.4 สิขึ้น ม.5 ล่ะค่ะ ลูกสาว เบิ่งดู สุกี้แห้งน่ากินขนาดเลย ยายนันว่าสิบ่กินข้าวแลงกะอดบ่ได้ค่ะ ต้องกินนำเขา ค่ะ เพื่อนๆ ก่อนที่สิจากยายนันไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ยายนันแหน่เด้อค่ะเด้อ ยายนันก็สิคืนไปหาทุกๆ คนอยู่บ้านของแต่ละคนเนาะค่ะ คืนไปให้กำลังใจกันทุกๆ ช่องที่เข้ามาให้กำลังใจยายนันเด้อค่ะเด้อ จับมือกันไป อย่าปะอย่าถิ่มกันเด้อค่ะ ค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เข้ามารับชม ยายนันก็สิกินก่อนละบัดนี้ จั่งพ้อกันมื้อหน้าเนาะค่ะเนาะ ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ มากินนำกันเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะพี่น้อง สุกี้แห้งของน้องใบเตยนะคะ กะคิดฮอดก็เลยเอาหน้ามาให้เบิ่งซื่อๆ ค่ะ เดี๋ยวจักหน่อยก็สิกินแล้ว ก็สิบ่ให้เห็นหน้าแล้วเด้อค่ะเด้อ บ๊ายบาย